อากาศยังมีอ่างอ่างตรงนี้ อ่างล้างมือนุ่งห้องน้ำตอนนี้เช็คห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว
น้ำแรง
น้ำแรง อากาศยังมีอ่างอ่างตรงนี้ อ่างล้างมือนุ่งห้องน้ำตอนนี้เช็คห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว
น้ำแรง
น้ำแรง จะได้ตรงนี้ จะได้ตรงนี้ เป็นห้องอย่างนี้เราได้ห้องที่สามสิบหก โอ้ยมีเลขรหัสด้วย แทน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 นี่ข้างในนะคะ อากาศยังมีอ่างอ่างตรงนี้ อ่างล้างมือนุ่งห้องน้ำตอนนี้เช็คห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว
น้ำแรง
น้ำแรง บอพวกจะอยากกินอย่างนั้นแหละมันบอนี่นะคะ ร้อนมากทุกคนร้อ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 นนะคะ มาค่ะ ห้องก็จะจะเป็นเตียงนอน หูเย็นจังเลย สี่กันได้สี่คน สี่คนเลย อ่าจบบรรยากาศข้างนอกนะคะคนเยอะเยอะเยอะ
ทางเดินให้มัน
เปียกมากร้อนมาก เปียกหมดเลยนะคะเปียกมอกแมกนะคะทุกคน โน้นมันจะเป็นข้างนอกตรงนู้นนะคะ นอนนะบอพวกจะอยากกินอย่างนั้นแหละมันบอนี่นะคะ ร้อนมากทุกคนร้อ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 นนะคะ มาค่ะ ห้องก็จะ นี่ค่ะ หนูเอาข้างนอกนี่แหละดีแล้วน้องเบนเรา ออกไปข้างนอกก็จะมองบอพวกจะอยากกินอย่างนั้นแหละมันบอนี่นะคะ ร้อนมากทุกคนร้อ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 นนะคะ มาค่ะ ห้องก็จะตื้มลงจะพาตื้มลง นอนเรียบร้อยแล้วคุณพี่ผมเปียกผมแบบมอกมอกแม็กแม็กตื้มลงจะพาตื้มลง นอนเรียบร้อยแล้วคุณพี่ผมเปียกผมแบบมอกมอกแม็กแม็กไปมุมนู้นนะคะนี่ข้างในทุกคน ภายในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะออกมามองไปรอบๆมุมนู้น ถึงที่พักแล้วค่ะทุกคนนะคะดูตรงนี้ป้าคุณเธอ มันร้อนมากเลยทุกคนหน้าคุณลุงดำแล้ว ร้อนมาก เปียกมากร้อนมาก เปียกหมดเลยนะคะเปียกมอกแมกนะคะทุกคน โน้นมันจะเป็นข้างนอกตรงนู้นนะคะ นอนนะตื้มลงจะพาตื้มลง นอนเรียบร้อยแล้วคุณพี่ผมเปียกผมแบบมอกมอกแม็กแม็กทุกคน จะพา ทุกคน จะพา บอพวกจะอยากกินอย่างนั้นแหละมันบอนี่นะคะ ร้อนมากค่ะทุกคนร้อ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 นนะคะ มาค่ะ ห้องก็จะ ถึงที่พักแล้วค่ะทุกคนนะคะดูตรงนี้ป้าคุณเธอมันร้อนมากเลยทุกคนหน้าคุณลุงดำแล้ว ร้อนมาก นี่นะคะวันนี้จะนอนสี่คน เตียงละสองคนนะคะเตียงละสองคนเดี๋ยวพวกนี่เลยนะคะ ไปกันได้สี่คน สี่คนเลย อ่าจบบรรยากาศข้างนอกนะคะคนเยอะเยอะเยอะ
ทางเดินให้มัน
ถึงที่พักแล้วค่ะทุกคนนะคะดูตรงนี้ป้าคุณเธอมันร้อนมากเลยทุกคนหน้าคุณลุงดำแล้ว ร้อนมาก นะคะทุกคน จะพา นี่นะคะวันนี้จะนอนสี่คน เตียงละสองคนนะคะเตียงละสองคนเดี๋ยวพวกนี่เลยนะคะ ถึงที่พักแล้วค่ะทุกคนนะคะดูตรงนี้ป้าคุณเธอมันร้อนมากเลยทุกคนหน้าคุณลุงดำแล้ว ร้อนมาก นี่นะคะวันนี้จะนอนสี่คน เตียงละสองคนนะคะเตียงละสองคนเดี๋ยวพวกนี่เลยนะคะ ลมแบบพัดวิววิววิวนะคะนี่ ทีมงานเราอยู่นู่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะแต่เห็นข้างในมันจะเห็นตรงนี้ นู่นไกลๆไปเลย นู่นค่ะอากาศดีไหมไปมุมนู้นนะคะนี่ข้างในทุกคน ภายในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะออกมามองไปรอบๆมุมนู้น ถึงที่พักแล้วค่ะทุกคนนะคะดูตรงนี้ป้าคุณเธอมันร้อนมากเลยทุกคนหน้าคุณลุงดำแล้ว ร้อนมาก นี่นะคะวันนี้จะนอนสี่คน เตียงละสองคนนะคะเตียงละสองคนเดี๋ยวพวกนี่เลยนะคะ นู่นไกลๆไปเลย นู่นค่ะอากาศดีไหมบอพวกจะอยากกินอย่างนั้นแหละมันบอนี่นะคะ ร้อนมากค่ะทุกคนร้อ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 นนะคะ มาค่ะ ห้องก็จะ นี่นะคะวันนี้จะนอนสี่คน เตียงละสองคนนะคะเตียงละสองคนเดี๋ยวพวกนี่เลยนะคะ นะคะทุกคน จะพา เป็นห้องอย่างนี้เราได้ห้องที่สามสิบหก โอ้ยมีเลขรหัสด้วย แทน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 นี่ข้างในนะคะ จะเป็นเตียงนอน หูเย็นจังเลย สี่ลมแบบพัดวิววิววิวนะคะนี่ ทีมงานเราอยู่นู่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะแต่เห็นข้างในมันไปกันได้สี่คน สี่คนเลย อ่าจบบรรยากาศข้างนอกนะคะคนเยอะเยอะคนเยอะ
ทางเดินให้มัน
อากาศเย็นมีอ่างอ่างตรงนี้ อ่างล้างมือนู่นห้องน้ำตอนนี้เช็คห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว
น้ำแรง
น้ำแรง เป็นห้องอย่างนี้เราได้ห้องที่สามสิบหก โอ้ยมีเลขรหัสด้วย แทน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 นี่ข้างในนะคะ นี่นะคะวันนี้จะนอนสี่คน เตียงละสองคนนะคะเตียงละสองคนเดี๋ยวพวกนี่เลยนะคะ ลมแบบพัดวิววิววิวนะคะนี่ ทีมงานเราอยู่นู่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะแต่เห็นข้างในมันจะเป็นเตียงนอน หูเย็นจังเลย สี่ค่ะทุกคน จะพา ไปกันได้สี่คน สี่คนเลย อ่าจบบรรยากาศข้างนอกนะคะคนเยอะเยอะคนเยอะ
ทางเดินให้มัน
อากาศเย็นมีอ่างอ่างตรงนี้ อ่างล้างมือนู่นห้องน้ำตอนนี้เช็คห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว
น้ำแรง
น้ำแรง ตื้ม โอ้จะพาตื้มลง นอนเรียบร้อยแล้วคุณพี่ผมเปียกผมแบบมอกมอกแม็กแม็ก นี่นะคะวันนี้จะนอนสี่คน เตียงละสองคนนะคะเตียงละสองคนเดี๋ยวพวกนี่เลยนะคะ นี่นะคะวันนี้จะนอนสี่คน เตียงละสองคนนะคะเตียงละสองคนเดี๋ยวพวกนี่เลยนะคะ ไปกันได้สี่คน สี่คนเลย อ่าจบบรรยากาศข้างนอกนะคะคนเยอะเยอะคนเยอะ
ทางเดินให้มัน
เปียกมากร้อนมาก เปียกหมดเลยนะคะเปียกมอกแมกนะคะทุกคน โน้นมันจะเป็นข้างนอกโน้นนะคะ นอนนะตื้ม โอ้จะพาตื้มลง นอนเรียบร้อยแล้วคุณพี่ผมเปียก ผมแบบมอกมอกแมกแมกเปียกมากร้อนมาก เปียกหมดเลยนะคะ เปียกมอกแมกนะคะทุกคน โน้นมันจะเป็นข้างนอกตรงนู้นนะคะ นอนไปมุมนู้นนะคะนี่ข้างในทุกคน ภายในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะออกมามองไปรอบๆมุมนู้นไปกันได้สี่คน สี่คนเลย
โอ้ย
อ่าจบบรรยากาศข้างนอกนะคะคนเยอะเยอะคนเยอะ
ทำ ทางเดินให้มัน
จะเป็นเตียงนอน หุยเย็นจังเลย สี่ จะมีตรงนี้ เป็นห้องอย่างนี้เราได้ห้องที่สามสิบหก โอ้ยมีเลขรหัสด้วย แทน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 นี่ข้างในนะคะ
ให้เป็นเลย
นี่นะคะ หนูเอาข้างนอกนี่แหละดีแล้วน้องเบนเรา ออกไปข้างนอกก็จะมองเป็นห้องอย่างนี้เราได้ห้องที่สามสิบหก โอ้ยมีเลขรหัสด้วย แทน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 นี่ข้างในนะคะเป็นห้องอย่างนี้เราได้ห้องที่สามสิบหก โอ้ยมีเลขรหัสด้วย แทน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 นี่ข้างในนะคะ อากาศเย็นมีอ่างอ่างตรงนี้ อ่างล้างมือนู่นห้องน้ำตอนนี้เช็คห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว
น้ำแรง